สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ArmkaBow Tv กันอีกแล้วนะครับ วันนี้พวกเราสองคนก็ทำโทนใน Lightroom มาแจกกันอีกแล้วนะครับ ก่อนจะเริ่มเข้าไปชมกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง ArmkaBow Tv กันด้วยนะครับ เอาละครับ โทนในวันนี้เราขอตั้งชื่อให้ว่า Smoke Green Garden นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ในรายละเอียดด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ที่มาของภาพเซตนี้นะครับ ก็คือวันนั้นเราได้ออกไปถ่ายรูปเล่นกันที่หน้าวัดญาณนะครับ เป็นสวนที่อยู่ริมสระน้ำเราเลยนำสินค้าของแบรนด์ เอ็น ที มาไปถ่ายด้วย แล้วก็แต่งชุดเป็นสไตล์หนูน้อยหมวกแดงไปถ่ายกันในวันนั้นนะครับ ภายในสวนก็จะมีต้นไม้อยู่เต็มไปหมดนะครับ แล้วก็โทนภาพหลักในครั้งนี้ก็คือสีเขียวครับ ใครที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็สามารถมาถ่ายรูปที่นี่ได้นะครับ เพราะว่า location ที่นี่ค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็ร่มรื่นมากๆ หรือจะมาพักผ่อนกันช่วงเย็นก็ได้ ในวันนั้นนะครับเราได้ไปถ่ายกันช่วงเวลาประมาณ บ่ายสามบ่ายสี่โมงเย็นนะครับ แสงเย็นกำลังตกกระทบเลย แล้วก็ไม่ร้อนมาก เอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองดูภาพต้นแบบกันก่อนนะครับ นี่คือภาพต้นแบบนะครับที่เราได้ถ่ายสดๆมา จะสังเกตว่าโทนส่วนใหญ่นี่ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ เราเลยเลือกที่จะปรับให้ สีเขียวมีลูกเล่นที่ดูน่าสนใจมากขึ้น และชุดของแบบที่เป็นชุดสีแดงนะครับทำให้ตัวแบบนั้นโดดเด่นมากยิ่งขึ้นด้วย เวลาเราถ่ายภาพคนนะครับหรือ portrait เนี่ยเราก็อาจจะเล่นกับฉากหลังหรือว่าเส้นนำสายตาอย่างเช่นสะพานหรือว่า ต้นไม้อะไรประมาณนี้ครับ ให้ภาพดูมีความน่าสนใจ แล้วก็ทำให้แบบดูโดดเด่นเป็นที่น่าสนใจยิ่งขึ้น เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูการปรับแต่งค่าใน Lightroom กันดีกว่า กล้องที่ใช้ถ่ายภาพในครั้งนี้นะครับ ก็คือกล้องของโทรศัพท์ Huawei พี สามสิบ Pro นะครับ เปิดโปรแกรม Lightroom ในโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ ก็มาเริ่มกันที่โหมดของแสงเลย เราจะปรับ contrast ให้ลดต่ำลงนะครับ แล้วก็ปรับไฮไลท์เงา แล้วก็สีขาวเนี่ยเพิ่มขึ้น ส่วนสีดำเนี่ยเราจะกดให้ต่ำลงเพื่อให้ภาพดูมีความลึกมากยิ่งขึ้น ต่อมาก็มาถึงในส่วนของ curve นะครับ เราก็ปรับให้เป็นรูปทรงตามนี้เลย ส่วนที่สองในโหมดของสีนะครับ เราก็ปรับความสดของสีให้เพิ่มขึ้น แล้วก็ความอิ่มสีเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ ความอิ่มสีนี่อย่าปรับเพิ่มขึ้นเยอะนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ตัวแบบของเราเนี่ยติดสีส้มมากเกินไป เพราะว่าสีผิวของตัวแบบด้วย ในหมวดของสีแดงนะครับ เราก็จะปรับให้สีแดงดูสดใสขึ้นมาเล็กน้อย ส่วนสีส้มก็จะปรับให้ตัวแบบนั้นมีสีผิวที่สว่างขึ้น ต่อมาครับก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ เราจะปรับให้สีเหลืองเนี่ยไปทางด้านมืดมากขึ้นหน่อย แล้วก็ให้มีความเขียวขึ้นเล็กน้อย แล้วก็มาถึงสีเขียวนะครับ โทนหลักของเราในวันนี้ เราก็ปรับให้สีเขียวมีความเข้มขึ้น แล้วก็ด้านมืดของสีเขียวเพิ่มขึ้น แล้วก็ส่วนสว่างให้ มีความสว่างขึ้นเล็กน้อย มันก็จะออกเป็นโทนคล้ายๆโทนญี่ปุ่นครับ ในส่วนของสีฟ้าและสีน้ำเงินนะครับ เราก็จะปรับให้มีความสว่างมากขึ้น เพราะว่าวันนั้นเราไปถ่ายแล้วท้องฟ้ามันดูครึ้มๆหน่อย แต่ก็ยังพอเห็นสีฟ้ากับสีน้ำเงินอยู่นะครับ เราก็จะเลยดึงให้สีฟ้ากับสีน้ำเงินมีความโดดเด่นขึ้นมาในภาพในบางภาพที่เราถ่ายติดท้องฟ้า ในหมวดของเอฟเฟกต์นะครับ เราก็จะปรับให้ขอบภาพมีความเข้มมากขึ้น เพื่อให้แบบดูเด่นมากยิ่งขึ้นครับ ในส่วนของ Vignette สุดท้ายครับ ในหัวข้อของรายละเอียดนะครับ เราก็ปรับให้ภาพมีความคมชัดมากยิ่งขึ้น เอาละครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับ กับการแต่งภาพด้วยโทนที่มีชื่อว่า Smoke Green Garden นะครับ ใครที่ลองดาวน์โหลดไปแต่งภาพของตัวเองแล้วก็ลองเอามาโชว์กันได้นะครับ สามารถเอามาโชว์กันได้ที่แฟนเพจ ArmkaBow Tv หรือจะเป็นในช่อง YouTube ก็สามารถคอมเมนต์เพื่อแนะนำได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ อย่าลืมติดตามช่อง ArmkaBow Tv ไว้ แล้วเดี๋ยวจะทำโทนมาแจกให้เรื่อยๆเลยครับ